ถ้าเกิดว่าคือหมายถึงว่าถ้าเกิดรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าใจเนี่ยสมมติเราเล่นๆอยู่ใช่ไหมแล้วอารมณ์มันแบบมันไม่ได้ว่ะ นึกออกป่ะ เราจะเริ่มหาละเปลี่ยนปิกอัพเปลี่ยนปิกอัพดีไหมวะอะไรเงี้ยนึกออกว่ามันจะต้องมีการหามันจะไม่ใช่แบบก็ทนเล่นไปมันไม่ใช่อย่างนั้นถ้าเกิดเรารู้ตัวนึกออกว่าถ้าเรารู้ตัวว่าเอาไอ้เหี้ยเฮ้ย sound แม่งมีปัญหาเรื่อง sound แล้วเราจะต้องทำทุกอย่างทุกทีทางเปลี่ยนมือเปลี่ยนหาขยับอะไรเงี้ยมันต้องมี เพราะนั่นคือเรารู้ต้นตอว่ามันคืออะไรไง แต่ถ้าเราไม่รู้ต้นตอนี่คือก็เล่นไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยเล่นยังไงมันก็ลูกไหนก็ไม่ใช่ถ้าทางไม่ใช่อ่ะ เออเล่นอะไรก็ไม่ใช่ ใช่แล้วหลังจากเนี้ยทำแค่นี้เลยแล้วก็เปลี่ยน position คือตอนเนี้ยมัน position เนี้ยเล่นดีเล่นออกมาดีมากเลยนะไอ้ position เนี้ย ด้วยความที่มันความตึงของสายหรือว่าในการที่มันสามารถดันได้เล่นอะไรได้เงี้ยถือว่าโอเคเลย แล้วเราก็ทำแบบนี้แค่นั้นเองแต่เปลี่ยนที่ งงไหมอ่ะสมมุติเราเล่นแค่นี้สมมุติเราเล่น ใช่ไหม แล้วก็ อันเดียวกันนะ อ่ะสมมติเอาใหม่นะสมมติเราเล่นอ่ะสมมติเราเปิดขึ้นมา แล้วก็กลับมาเล่นอีก แล้วก็เปลี่ยนอีก เห็นไหมเล่นผมเล่นลูกเดิมเลยด้วย ไม่ใช่สำหรับคีย์ G ด้วยแสดงความดำและคีย์ G เราไม่ต้องไปขวนขวายหาเล่นอะไรที่มันยากกว่านี้เลยคำว่าสูงถ้าเราจะขวนขวายให้มันมากกว่านี้คือเราเล่นลักษณะของการเย่อก็คือ อะไรพวกนี้เนี่ยคือนี่ขวนขวายแบบนี้อย่าไปขวนขวายหาช่องอื่นมันไม่ได้เพราะ Strat มันเล่นช่องอื่นมันไม่ work มันไม่แปะออกมา แล้วหลังจากนั้นพอ พวกในการเย่อแล้วก็ขวนขวายหาเรื่องของมือขวาที่เราดีดอ่ะ ใช่ไหมมือขวาที่เราดีดเนี่ยเราใช้นิ้วโป้งงัดอย่างนี้ได้ sound หนึ่งเราลองใช้นิ้วบ้าง ใช้นิ้วบ้างใช้นิ้วชี้บ้างพูดถึงนิ้วชี้บ้าง สลับบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยเปลี่ยนนิ้วเล่นอะไรเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คืออย่างสมมุติว่าคือเวลาเราดีดเนี่ย ซาวที่ได้คุณภาพหรือว่าซาวที่ดีเนี่ยมันจะต้องหนามันจะต้องมีส่วนผสมองค์ประกอบ ของทั้งหมดอ่ะหมายถึงว่าส่วนประกอบของวัตถุที่เราดีดก็คือนิ้วหรือ pick หรืออะไรก็แล้วแต่ถูกป่ะหนึ่งอันที่สองก็คือแล้วก็คือลักษณะการดีด จะงัดหรือจะดีดลงหรือจะอะไรอย่างงี้เฉียงหรืออะไรต่างๆอันที่สองใช่ไหมอันที่สามก็คือเสียงจากพวกฮาร์ดแวร์ อ่า อันที่สี่ก็คือความลักษณะความตึงของสายกับฮาร์ดแวร์นะคืออันเดียวกันสมมุติว่าถ้าผมดีดอย่างเงี้ยถ้าผมเล่น แล้วก็ เห็นไหมมันคือผมเล่นอันเดิมเลยนะแต่ผมเปลี่ยนมือเห็นนะ เห็นนะ ถ้าเกิดเรามาเล่นตรงนี้เนี่ยเราต้องยิ่งถอย เราต้องยิ่งถอยเพราะมันคืออย่างนี้สมมติว่ามันคือ ใช่ไหมถ้าผมไม่ถอยจะคืออย่างนี้ใช่ไหม ถ้าผมถอย เห็นไหมคนละ sound เลย เหมือนคนละเรื่องราวเลยใช่สมมติเราเล่นมา แล้วก็เบิ้ลโน้ตปุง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 เหมือนที่ทำอ่ะโหสุดยอดเลย เราอย่าไปไต่เพิ่มพอเราเล่นเสร็จใช่ไหม เนี่ยเราไม่ต้องมาไต่แบบ ไม่เอาไม่เอาไม่อย่าอย่าก็คือเราเล่นเย้ยเล่นลักษณะคือเราเล่นลักษณะรูปแบบที่เย้ยได้อย่างเดียวก็ แล้วก็มา อะไรเงี้ยเด็ดสายบนมั่ง เห็นไหมทุกครั้งที่เราดีดมันจะเปลี่ยนเสียงมันเปลี่ยนเรื่อยอยู่เลย มันก็คืออันเดียวกันอะ นึกออกปะก็คือสามที่ก็คือ octave เนี่ย แค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย แล้วมันก็เปลี่ยนแล้วอย่างนั้นก็คือ selector อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนมา อะไรก็แค่นี้เล่นเหมือนเดิมเลยเล่นเหมือนเดิมทุกอย่างเลยไม่มีอะไรใหม่เลย ใช่ก็มันเนี่ยมันคือลักษณะเสียงมันเป็นแบบนี้ มันเป็นอย่างแบบนี้ มันเป็นแบบนี้ เล่นแบบเดิม แต่ถ้าใช้ section special ก็เสียงเดิมตลอด <laughs> อืม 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 ก็บอกผมก็บอกแต่แรกแล้วคนเล่นตัดมันไม่เล่นหรอกคือมันมีได้เว้ยแต่ว่ามันเป็นแค่แบบกีตาร์แบบ กีตาร์เมียน้อยพอ <laughs> คือแบบเอามาเล่นแบบเบื่อเบื่อแล้วมาเล่นก็พอ ใช่ใช่มันไม่มีมันคนละสไตล์กัน อืม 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 เออเออ อ่ะลองเล่น backing track นะเราต้องใช้กฎเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นแล้วเดี๋ยวผมจะบอกไปเรื่อยๆว่าต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน เวลาเล่นข้างในอ่ะมันนี่เขาเรียกว่าข้างในเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ มันเป็นเหมือนเขาเรียกว่า มันเป็นเหมือนกับว่า มันเป็นเหมือนมันเหมาะกับตอนติดลมแล้วอ่ะ เออเพราะว่ามันเป็น position ที่ข้างในเป็น position ที่มัน เค้นไม่ได้ แต่มันให้อารมณ์แบบ จักจีเฉยๆอ่ะ มันเหมือนกับว่าเหมือนว่าตอนแรกตอนเราเริ่มแรกเล่นแรกเนี่ยเราต้องกระแทกนึกออกป่ะ เราต้องกระแทกมันอ่ะ เพื่อที่แบบ ให้ใจเรามัน get high ให้ได้อ่ะ ฉะนั้นเนี่ยมันต้องการกระแทกแต่พอมาเล่นข้างในเนี่ย ในตอนเริ่มเลยเนี่ยมันจะ get high ไม่ค่อยได้ แล้วมันจะฟังดูพออารมณ์มันยังไม่ถึงปุ๊บมันยังแบบมันก็แบบกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กอะไรอย่างคือมันเหมือนก็จะมันเหมือนกับแบบมันเอาไว้สำหรับแบบเวลา band โหมลึกๆอะไรอย่างเงี้ยมันเลี่ยงไปอะไรมันเลี่ยงไป position ข้างในแต่เอาเป็นว่าเริ่มแรกๆเนี่ยเล่นเล่น position สอง position นี้ก่อนก็ได้ตรงนี้กับตรงนี้ ใช่เล่น อะไรเงี้ย ใช่แล้วก็ใช้นิ้วโป้งบ้างนิ้วชี้บ้างดีดน่องมางัดบ้างอะไรบ้างเนี่ย อ่ะลองเอาใหม่ลองใหม่ลองใหม่ อืม อ่านั่นแหละนั่นแหละ อืม ขยับรัวๆหน่อย อ่า เข้ามาในสุดเลยได้ได้ในสุดในสุด ในสุดในสุด อ่าได้ได้อืม เห็นนะ นะไอ้ช่วงที่ผมบอกให้เข้ามาข้างในเนี่ยมันเข้าได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะหนึ่งก็คือเราเล่นข้างนอกอ่ะมันจนฉ่ำแล้ว พอเล่นนอกเนี่ยปุ๊บพอเราเปลี่ยนเข้ามาข้างในปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกดีเพราะมันเปลี่ยนเลนส์เสียง อันที่สองก็คือกองมันส่งแล้วโหมหนักพุ่ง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 พอดีมันพอดีเลยผมเลยปล่อยเข้าข้างในแล้วพอปล่อยเข้ามันเล่นแล้วก็โอเคถูกปะล่ะ มัน timing มันตอนนั้นพอดีมันเล่นข้างในมันกำลังดีเลย ใช่ เพราะเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยในทางปฏิบัติในทางอีกไม่ใช่ทางแบบในอีกมุมมองหรือมุมวิธีคิดหนึ่งก็คือสังเกตนะพอเวลาเล่นบริเวณเนี้ย มันมีเสียง เยอะแต่พอเข้ามาข้างใน เห็นไหมมันเขาเรียกว่ามันจะมีเสียงเขาเรียกว่าเสียงดำเสียงเคาะเสียงดำ sound เนี่ยน้อย แต่ว่าพอเราเล่นข้างนอกเนี่ย มันมีเยอะใช่ไหมพอมีเยอะปุ๊บเนี่ยมันก็จะเหมาะกับเวลาที่ band ยังไม่โหมมาก เพราะ band มันยังลื่นไงคือมันจะลอยๆนึกออกป่ะคือจังหวะมันจะลอยๆมันจะลอยๆเรื่อยๆฉะนั้นพอเล่นข้างในเลยเนี่ย โหต่างคนต่างลอย มันฟังไม่กระแทกมันฟังไม่มีใครเกาะเลยมันลอยล่องลอยตลอดทุกคนเงี้ยฉะนั้นพอมันเริ่มมาแบบ band มันเล่นลอยๆใช่ไหมเราก็เล่นจิกๆหน่อยเพื่อจะให้แบบให้มันได้ขับเคลื่อน story ไปได้อะเรื่องราวไปได้ แต่พอแบบ band โหมปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะเข้ามาข้างในก็ได้อะไรเงี้ย หรือว่า band โหมมันก็ต้องมีอย่างละอย่าง gain ก็ต้องมาใช่ไหมเพื่อให้มันลอยขึ้นมา ใช่ไหมพอมี gain ปุ๊บเสียง drum sound มันก็จะน้อยลงมันก็จะลอยขึ้นมามีเสียงแบบแตกแบบกระแทกในอารมณ์แทนเงี้ยหรือจะเปลี่ยนปิกอัพหรืออะไรลักษณะเนี้ย ใช่ แล้วก็แบบมันก็ต้องมีเทคนิคอีกอะอย่างพวกเทคนิคที่มันแบบ ดีดแล้วดันดันไป พยายามเวลาเปลี่ยน selector เนี่ย พยายามเก็บเสียงให้ดีหมายถึงว่า มันอาจจะต้องใช้ความเคยชินหน่อยมันจะมีบางโน้ตที่บาง position ที่มันหรือบางช่วงเวลาหรือบาง position ที่มันใช้ปิกอัพหลังมันก็ไม่ค่อยเหมาะอย่างสมมติถ้าเราเล่นแบบ คือเสียงมันเป็นอย่างนี้มันต้องถูกจูงถูกป่ะมันต้องมีการเลื้อยอ่ะมันต้องเลื้อยขึ้น เลื้อยลงเลื้อยขึ้นเลื้อยลงเลื้อยขึ้นเลื้อยลงแต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นขึ้นอยู่แล้วมันทุบลงไปเลยก็ไม่ได้หรือจะแบบอยู่ตรงนี้ก็คึกขึ้นมาเลยก็ไม่ได้อย่างเงี้ย สมมุติว่าถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าเกิดผมจะให้มัน peak ขึ้นมาแบบที่มันไม่ work สมมติผมอาจจะเล่น ผมเล่น เนี่ยนะ อยู่ดีๆมันแบบอยู่ดีๆมันกระชากเพ้อมันเหมือนกับมึงเหมือนมึงเหยียบเอฟเฟกต์ผิดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ฉะนั้นเวลาพอเปลี่ยนปิกอัพเนี่ย มันเลยจะเนียนกับพวก ที่มันแบบว่าเราแบบ เห็นนะมันจะมีความรู้สึกแบบ มันค่อยๆ